ครับอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งกับเกม Dragon Ball Dokkan Battle กับผม ครั้งนี้ผมก็จะมาอัปเดตตัวละคร EZA ตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาได้สดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เลยครับผมนะ เพิ่งทำเสร็จวันนี้ครับผม มานี่เลยฮะสำหรับตัวละครเบจิต้า EZA ครับผม นี่เลยฮะ ไม่ใช่ นี่เบจิต้า EZA ผมทำ challenge ถึงด่าน 30 แล้วก็เหลือด่าน 30 เท่านั้น เราก็สามารถผ่านด่านนี้แล้วก็อัปเกรดอะไรได้เรียบร้อยมา เดี๋ยวเรามาดู Battle Info กันก่อนครับว่ามันแพ้ทางด่านอะไรได้บ้างครับ มันแพ้ทีมของ Bond of Master and Disciple ครับ แล้วก็สีเหลืองกับสีม่วงที่เราสามารถเอามาเล่นในด่านนี้ได้ ซึ่งมันก็ทำให้เราสามารถเล่นอาโกฮังอนาคตได้เนาะ โอเค นี่ฮะ ความสามารถก็คือหลังจากที่มันเอา Z Awaken แล้วก็จะเป็นตัวร้ายที่เป็นศัตรูจะโดนลดพลังโจมตีพลังป้องกัน และมีโอกาสสูงก็คือไม่ great นะก็ประมาณ 50%ในการ stun คู่ต่อสู้ได้เมื่อโจมตี ก็โจมตีคู่ต่อสู้ก็สามารถ stun ได้ครับมีโอกาส แล้วก็ ตัวร้าย enemy ขออ่านก่อนนะ อ๋อ ต้องสู้กับตัวร้ายเท่านั้นฮะ ถึงจะเกิดโอกาส stun นะ แล้วก็ attack บวก 120 พลังโจมตีบวก 120% เอ้ยผมเริ่มไม่เข้าใจว่าเขาอ่านใหม่นะฮะ ก็คือมันแบ่งเลยใช่ไหมก็คือ attack บวก 120 ปกติเลย แล้วก็ support ให้กับเพื่อนที่เป็น Realm of God บวก Def Defense บวก 50% นะผมนะ ก็คือเบจิต้าจะสามารถจะตีบวก 120 แล้วก็สามารถลดพลังโจมตีพลังป้องกันของคู่ต่อสู้ได้ลบ 20 และมีโอกาส stun ศัตรูเมื่อโจมตีตัวร้าย ซึ่งบอกเลยว่าเอามาล้มด่านตัวร้ายได้สบายแน่นอนฮะ มา นี่เลย เราจะมานี่กันเดี๋ยวเราเอาไปลงด่านด่านหนึ่งด้วยฮะ เพราะว่าด่านนี้มันค่อนข้างเร็วอยู่แล้วฮะ เพราะว่าทีมที่ผมจัดนั้นค่อนข้างจะง่าย บอกเลยว่าโกคูตัวนี้เต็มเต็มเฟรมนะผมนะผมพูดเลยดู โคตรเยอะ เพราะว่าโกคูเป็นหนึ่งในตัวละคร key หลักที่การจะมาผ่าน เนี่ยคือทีมที่ผมใช้ฮะ คือทีม Bond and Master and Disciple เนี่ยมันค่อนข้างจะมีตัวละครเยอะอยู่นะ ที่เป็นตัวสีเหลือง ผมว่าถ้าใครมีโกคูไอเนี่ยไอโกคูที่ผมมีเนี่ยโกคูไซยาบลูตัวเนี้ยทำได้เลยนะ สามารถเอาไปเล่นได้เลยฮะ มันเก่งนะ ก็คือเปลี่ยนลูกแก้วเป็นสีเหลือง แล้วเก็บสีเหลืองก็จะตีแรงมากขึ้นเป็นสาย nuke แล้วก็มีตัวละครอย่างเช่นอะไรอ่ะตัวฟรีอย่างเช่นอย่างนี้ก็เอาไปเล่นได้นะโกฮังไม่แย่มาก ตอนเจอ N แต่มันจะดีตอนเจอ Android ไง แล้วก็มีอะไรดีแล้วมีอะไรอีกLR ฮะผมก็ยังไม่ได้ทำเลยฮะ มีอะไรอีกบ้าง นี่ราชาปีศาจวัวก็ได้ โกวาสุก็โอเค เป็นตัว support แล้วหลบได้ฮะ โกวาสุก็โอเคนะ โกคูตัวนี้ก็โอเค เพราะมันใช้ทำให้ตายได้ง่ายอยู่แล้ว แต่อาจจะยากตรงที่เราไม่มีตัวลิงก์กับมัน อาจจะใช้ยากไปหน่อย และใครอาจจะใช้ LR โกฮังก็ได้ไม่มีใครว่าฮะ เพราะว่า LR โกฮังก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่สามารถนำได้หลายสายอยู่ สามารถนำตัวสีเหลืองได้เลยฮะ แล้วมีอะไรอีกบ้างเนาะ โกฮังตัวนี้ก็ได้นะ โกฮังตัวเนี้ยคีย์บวก2ปะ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 แต่ต้องเจอกับ Movie Boss ถึงจะดี แล้วตัวนี้ก็ยังสามารถใช้กับเบจิต้าได้ เพราะเบจิต้าตัวนี้มันเป็น Time Traveler ด้วยครับเบจิต้า EZA เรากำลังจะไปสู้เนี่ย จะบวกคีและบวก3บวก Attack กับ Defense บวก 30%เมื่อเจอกับ Time Traveler ครับผมนะ ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างเล่นได้อยู่ แชมป้าก็ได้นะ แต่ไม่ค่อยอยากใส่เท่าไหร่เลย <laughs> ลิงไม่ดี ส่วนสำหรับตัวอื่นครับสีม่วงนะแนะนำทรังตัวนี้ก็ใส่ได้ เพราะว่าอย่างที่เขาให้เรามาเล่นอะไรเงี้ย มันใส่ได้หลายตัวครับผมนะ ก็น่าจะประมาณนี้สีเหลืองค่อนข้างดีกว่า ประมาณนี้แหละครับผมนะ มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ไม่ยากครับ ถ้าผมบอกเลยว่าถ้าเราได้โกฮังมา ที่ของผมก็จะมีโกคูบลูไอตัวนุก โกฮังอนาคตตัวนี้ ตัวขาสุด แล้วก็เบจิต้าเปลี่ยนร่าง ทรัง EZA แล้วก็ทรังสายนุกตัวใหม่ แล้วก็แชมป้า นี่ฮะผมได้ทั้งตัวนี้มาได้ใช้สักทีฮะ หลังจากตอนแรกดองไว้โคตรนานครับตัวนี้ จากกาชาหมายเลข 13ที่ผมเปิดได้ แล้วก็ไม่ได้ทำอีกเลยครับ เพราะไม่มีเหตุผลที่จะใช้มันฮะ พอมีเหตุผลที่จะใช้มันปุ๊บก็ได้ใช้ยาวเลยฮะ อย่างเช่นตอนนี้ฮะ ได้ใช้เลย Awaken รีบด่วนๆ โอเค เดี๋ยวผมเก็บไอ้สีเหลืองไว้ให้โกคูครับ เพราะว่าโกคูสามารถทำ damage ให้กับเบจิต้าได้อย่างรุนแรง โอ้โห เนี่ยเห็นไหมตีไม่เข้าเลยเพราะโกฮังเป็นสายแท้ง ง่ายมากครับ โคตรง่ายเลย โกฮังก็มีประโยชน์ในด่านนี้เหมือนกันฮะ คือใครมีอะไรก็ใส่ไปเลยครับ เพราะว่า Bond of Master and Disciple ค่อนข้างจับง่ายอยู่ และตัวละครมันไม่ได้หายากเลย ที่ผมใส่มานะ แต่ละครก็เป็นตัวละครข้างตู้หมดเลย ยกเว้นโกฮัง โกฮังอนาคตกับเบจิต้าเปลี่ยนร่าง ไอ้สองตัวนั้นนะอาจจะใช้เวลาหาหน่อย แต่ไอ้พวกตัวที่เหลือนี่มันข้างตู้หมดเลยฮะ เป็นระดับ rare summon เนาะ ระดับข้างตู้ครับ rare summon คือเปิดพวกกาชาจากศึกชิงเจ้าก็เปิดก็น่าจะได้แล้วอะแชมป้าก็เป็น rare summon นะ ไม่ใช่โดคังเฟสก็เลย ไม่ได้เป็นตัวหายากขนาดนั้น แชมป้านี่หลายๆคนน่าจะได้ แล้วเผลอขายไปแล้วด้วยซ้ำผมได้มาผมไม่เคยขายเลย ขายเฉพาะตัวละครที่แบบเปิดมาหัวร้อนจริงๆ อย่างเทอร์เลสครั้งนั้นฮะ ถ้าใครยังจำได้ แล้วก็เบจิโต้ เทอร์เลสผมขายไปแล้วนะถ้าเผื่อใครยังไม่รู้ แม่งไม่ไหวจริงฮะ ที่จริงผมกะจะเก็บไว้เป็นเพิ่มถ้าไม่ตายให้กับไอตัวที่เหลือ แต่ว่าไม่ได้ใช้พวกตัวที่เหลือ ก็เลยเอาไปโยนเป็นปุ๋ยบาบะเลย เฮ้ย Pride of our warrior race มันต่อยเราโอ้โหเฮ้ย มันกล้าต่อยเทพทำลายแห่งล้างแห่งจักรวาลที่6เลยเหรอ กล้าดีเกินไปแล้ว ฉันจะจบนี่ละก๊อตเขาไม่ห้าจบเห็นไหมฮะ ค่อนข้างง่ายเลย ง่ายกว่าไอโรเซ่ที่ผ่านมาอีกฮะ มันง่ายมากเลย มันไม่ยากเลยฮะ มาพอเราตรงนี้เสร็จเราก็จะไป Awaken กัน ผมก็เตรียมเงินมาเรียบร้อยครับ 30 ล้าน อย่างที่ผมบอกไปว่า ผมจะตั้ง minimum ที่ 30 ล้านนะผม มาเบจิต้าก็เป็นทีมนี่เหมือนกันฮะ นี่อัพเลยแล้วกัน ไป โอเคผมก็ทำเสร็จแล้วแต่มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งครับผมนะก็คือผมไม่มีตังค์อัพให้มันครบ โอ้กูจะบ้าตายไม่เป็นไรฮะเราเอาตัวหนึ่งอันนี้พอ โหขนาดนี้คือยังตังค์ไม่พอคิดดูแล้วกันฮะแต่เราจะอัปเกรดทำให้ตายให้มันเต็มกันเดี๋ยวไอ้พวกไอ้อัปเกรดนี้เดี๋ยวผมค่อยไปอัพเล่นในด่านอะไรอย่างเงี้ยเอาโอ้โห นี่มันยังไม่พออีกนะเนี่ย <laughs> แม่ง ตังค์หมดจนได้ แล้วก็ไปอัพด้วยอันนี้ กว่าจะอัพได้หมดโอเค เรามาดูดีกว่าว่าผมอัพกี่เปอร์เซ็นต์ผมก็จำไม่ได้แล้วผมอัพกี่เปอร์เซ็นต์ 90% แรงแน่นอนครับผมนะเจอกับทีมตัวร้ายมีด่านเดียวที่สามารถเจอตัวร้ายได้หมดเลยนั่นก็คือด่านของ นี่ฮะ Infinite Dragon Ball นี่เลยด่านนี้แหละเราจะบวกมันกันโอเคนี่คือทีมที่ผมจัดจะลงด่าน Android Cell Saga ใน Infinite Dragon Ball History ครับผมนะผมเลือกใช้ทีม Realm of God ครับผมนะเพราะว่าเบจิต้ามีความสามารถในการเพิ่มพลังป้องกันให้กับ Realm of God ได้และตัวละครที่ผมเอามานี่ถึกๆทั้งนั้นเลยฮะ นี่ก็ถึกครับผมนะถึกยิ่งหลบยิ่งถึกไอ้นี่ถึกอยู่แล้วไอ้นี่ก็ถึกอยู่แล้วฮะเพิ่มพลังให้ตัวเองมันสามารถเพิ่มพลังโจมตีอ้าวเฮ้ยนี่ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่ามันมีความสามารถในการเพิ่มพลังโจมตีพลังป้องกันเพิ่มขึ้น 50% 3 turn ด้วยฮะ ซึ่งค่อนข้างดี และป้องกันได้ไอ้นี่ก็เอาไว้หลบได้ฮะแล้วก็สามารถแทงได้เผื่อเจอ damage ไอ้นี่ยิ่งโคตรถึกครับผมนะ ยิ่งเก็บลูกแก้วเยอะยิ่งถึกผมบอกเลยว่าไอ้โกคูกับเบจิต้าไอ้คู่เนี้ยผมว่าแม่งเป็นตัวละครที่ควรมีติดไว้ในทีม Realm of God ตัวไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งครับ เอาเลยใส่ได้เลยแล้วก็โรเซ่หลังจากเปลี่ยนร่างก็จะเพิ่มพลังป้องกันมากแล้วเนี่ยก็เพิ่มพลังป้องกันได้เรื่อยๆเลยฮะนี่ฮะทีมที่ผมจะเอาไปและของผมขอเอาไปกันตายเนาะ ไม่มีตัวฮิวผมขอเอาฮิวไปหน่อยละกันผมไม่อยากประมาทหรอกขี้เกียจเล่นใหม่ แล้วก็ ผีเอ้ยเอานี่ไปดีกว่าแล้วก็ผีฮะ นี่แหละไป ค่อนข้างโหดฮะ เบจิต้าไม่ยอมผมมาใน turn แรก โกจิต้าไม่ใช่โกจิต้าอัด มา Stardust Falls โอ้ย โหโกจิต้าซ้ำแม่งตายแล้วมั้งเนี่ย Realm of God อีกครั้งหนึ่ง เฮ้ยจุ๊บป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 ุ๊บตายอย่างนี้มันในเล่นเลยโอเคครับเบจิต้าลุย เบจิต้าควรอยู่กับนี่ไหม โอ้เบจิต้าอยู่ตรงกลางค่อนข้างแรงเลยนะเนี่ย งั้นหน่อยโกคูยูไอลุยก่อนแล้วกันฮะ ไม่1.7 ล้านครับผมโอ้โหตอนแรกประมาณล้านกว่านี่เพิ่มมา1.7 ล้าน 2 ล้าน 5 2 ล้าน 5 critical แล้วโดนอีกนัดครับ โอ้ย มันลบพลังโจมตีพลังป้องกันของอีกฝ่ายด้วยฮะ stun ด้วยฮะ stun ให้กับอันนี้มันจะเพิ่มพลังโจมตีนี่หว่าชิบหายแล้ว อันนี้มันโดนดูด เอาไม่โดน อ๋อใช่เพราะโดน stun ถ้าศัตรูถูก stun จะไม่สามารถไอ้นี้ได้นะ จะไม่สามารถใช้ท่าไม้ตายพวกนั้นได้ฮะ ใช้ท่าดูดหรือท่าพิเศษของมันได้ โอเค อันนี้ไว้นี่ โกจิต้านี่ โหดมากครับ เก็บ17ไปตัว เก็บ19ไปตัวเดียวเลย มาถึง18เราจะให้โกคูยูไอออกทุกตา แล้วก็ผมก็จะให้เบจิต้าออกทุกตานะ ไม่งั้นมันจะ โกคูยูไอผมอยากเอาออกมาหลบ อยากจะขิงอะง่ายๆไม่อยากจะพูดอะไรมากอยากขิงอะ50 Dragon Stone ได้ฮะ หลายคนคงหมั่นไส้ผมโคตรๆเลยงวดเลยนักหนาวะพี่รอ5 ปีเหรอถ้ากูไม่ได้อะไรเดี๋ยวกูมาเยาะเย้ยมึงบ้างเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวถ้าพี่มึงไม่ได้อะไรเดี๋ยวกูมาเยาะเย้ยมึงบ้างอะไรอย่างงี้ <laughs> เอาหน้าเอาหน้า เอาหน้าเอาหน้า ผมก็ไม่ได้หวังด้วยซ้ำว่าจะได้ด้วยซ้ำผมหวังเอาเคลข้างตู้คิดดูแล้วกันแล้วมันโผล่มา อย่างที่ถ้าใครได้ดูนะผมหวังเคลข้างตู้อะ นี่เคลข้างตู้ผมก็โอเคไงแต่มันโผล่มาเฉยเลยตอนที่ได้เคลิฟูล่าก็แบบคงไม่ได้อะไรแล้วอยู่ดีมันก็โผล่มาตุ้ม ลั่นเลย เดี๋ยวขอดูก่อนเบจิต้า2,300,000 2,300,000ที่อยู่หน้า2,300,000 2468 2,300,000 2468โอเคแปลว่ามันไม่ยุ่งอะไรกับไอ้แบ็คเลยฮะ แต่อาจจะเพิ่มป่ะเพราะว่ามันมี Dismal Future ป่ะไม่น่าเกี่ยว มาเบจิต้าโชว์ผลงานหน่อยสิ ตัวร้ายใช่ไหมนี่ 1,600,000ครับ ซัดมันปะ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 เบขุดดิน900,000ทำไมมันเบาจังวะ เอ๊ะทำไมมันเบาผิดปกติตอนแรกนี่โคตรแรง หรือว่ามันมีนี่ป่ะก็ไม่มีไม่ใช่เหรอ แต่ตัวร้ายโดนลดพลังป้องกันพลังโจมตีฮะ โดนเข้าไปเต็มๆ พลังโจมตีพลังป้องกันครับมันตีเราไม่เข้าเราตีมันเข้า เราตีมันแรงมันตีเราเบา คือบอกเลยว่าทีมนี้ค่อนข้าง โกง <laughs> ทีมนี้ค่อนข้างโกงเวลาเจอกับตัวร้ายผมนะ เพราะเบจิต้าก็คอยกัดกินพวกตัวร้ายให้แบบตีเบาๆส่วนเราก็มีแต่ละตัวนี่ตีค่อนข้างรุนแรงตีหนักด้วยฮะ โกจิต้าไปแทงเลยไอ้เบจิโต้บลูไปแทงเลย และยิ่งมีเขาเรียกว่ายิ่งมี LR 5 ปีผมว่าทีมนี้แม่งโกงสัตว์ <laughs> ขอหยาบหน่อยแล้วกันขอหยาบแบบหยาบเลยอ่ะมันโกงมาก ดูท่าไม่ตายครับมันลื่นมากเลยนะ ถ้าไม่ตายค่อนข้างลื่นเลยแอนิเมชันลื่นมากอ่ะ อาจจะไม่ได้ลื่นเท่าแอนิเมะแต่มันลื่นอ่ะ ลื่นมาพอกับ5 ปีเลย นี่ครับ Stardust Breaker ว้า ตูม 1,400,000 เบจิต้าผมปวดมันต้อง3เส้นทางมันตีได้แค่900,000เนี่ยวะเขา900,000แปลว่าถึกนะเนี่ย แปลว่าค่อนข้างถึกอยู่ฮะไอ้พวกนี้ อุ้ยล้านเดียวเอง โอ้แต่โดนเบจิโต้บลูหนักอยู่นะเนี่ยเห็นไหมฮะว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น แต่ช่วงหลังนี่คือมันจะไม่โดนลดพลังโจมตีพลังป้องกันแล้วไง งั้นผมขอให้เบจิต้าใช้ก่อนแล้วกัน แล้วโกคูก็ตามครับ ส่วนอัลต้าอินสติงรอบนี้ขอบาย บายเลยโอเค turn หน้าเราค่อยใช้โดคังหมด turn นี้เราได้ที่จริงอยากให้โกคูได้ใช้นะเนี่ยเอาเท่าไหร่ 1.6 ล้าน ถือว่าโดน critical นี่คือเกือบ2 ล้านถือว่าแรงมากฮะ ไอตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างถึกครับ นั่นแหละเลยตีแทบไม่เข้าเลย ตีแทบไม่เข้าเลยแต่ไม่เป็นไรโกคูเราถึกเอ้ยโกคูเราถึกมันก็ไม่ถึกขนาดนั้นนะโดนง่ายจังวะ ครับโกคูยูไอ มาปึ๊บ อีกรอบแล้วโกคูยูไอรอบหน้าผมต้องให้มันอยู่ rotation สุดท้ายนะไม่งั้นมันจะไปตีกันลิงก์มันจะไม่ออกลิงก์มันจะแย่ฮะ โอเค เฮ้ยตรงนี้ไป ส่วน นี่โอ้โหผมกลัวเบจิโต้โดนว่ะแต่เบจิโต้พอใช้ท่าไม้ตายมันถึกเลย พอใช้ท่าไม้ตายมันพอยืนรับได้อยู่ อันน่าแรงสวยโอเคครับมาเบจิต้า1.9 ล้านฮะคู่กับ Realm of God ได้พลัง Godly Power ฮะทำให้ตีแรงมากขึ้นครับโอ้โห1.6 ล้านแต่ไม่ตายเบจิต้าซ้ำไม่ซ้ำ ไอเซลฮิวอะ เฮ้ยเซลยาเฮ้ยเซลโอ้โหแม่งเออโอ้โห อุตส่าห์โน อุตส่าห์ทำอย่างนี้มามันมาทำเสียเลยโอ้ยเซลเว้ย โรเซ่เปลี่ยนร่างให้ทีเถอะมา โอ้ยโอ้ยโถ่เอ้ย ต่อไปอะไร โอเค เซลล์สีเหลืองโอ้แย่แล้วฮะ อยู่ตรงนั้นถูกแล้วอยู่นั้นถูกแล้ว อยู่นั้นถูกแล้ว เบจิต้าไม่ควรอยู่ในที่มันเยอะๆฮะไม่งั้น โดนเล่นแน่นอนฮะ โกคูเราก็ถูกล็อกให้อยู่ตรงนี้ด้วย หลบเป็นไงล่ะ อันนาดูมันทำไมไม่หลบอย่างนี้ล่ะวะโธ่ เอ้ยโอ้โหดูมันเอ้ยแต่ดีที่มันชนะทางไม่เป็นไรเท่าไหร่ โกคูยูไออี เฮ้ยเจ้า Intensive Punch ครับต่อยมันปะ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 หมัดรัว เบจิต้าเลยตีไม่เข้าเลยฮะ1.9 ล้านแต่ต้องเน้นคีหวังคี หวังคีหวังผล หวังคีหวังผลนั่นแหละฮะ1.3 ล้านแม้จะคีก็ยังโอเคโอ้โหจะดูมันโดน damage โคตรหนักเบจิโต้ฮะนี่ก็หนึ่ง damage ของเราฮะเอาไว้กำจัดสีเหลือง อุ้ย1.6 ล้านสวยอยู่ โอเคมา โกจิต้า1.6 ล้านครับโกจิต้าโกจิต้าโกจิต้า คือไอเบจิต้าตอนหลังๆเนี่ยจะไม่ค่อยสามารถลดเกราะของอีฝ่ายได้แล้วแต่ยังมีความสามารถในการลดพลังโจมตีอยู่ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีฮะ ผมเลยอยากให้มันออกบ่อยๆหน่อยออกบ่อยๆนี่น่าจะได้ใช้งานแน่ฮิวอีก ฮิวอีก1.9 ล้าน <coughs> ต่อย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 700,000เบา ถ้าเข้านี่น่าจะแรงอยู่ แต่ไม่เข้า โอ้โห มันล็อกเบจิโต้บลูไว้ตอนนั้น งั้นก็อ้าว เปลี่ยนไม่บอกไม่ก้าวกันเลย <laughs> เปลี่ยนไม่บอกไม่ก้าวกันเลยแต่ไม่เป็นไรฮะ เราได้ฮิวกลับมา อมตะมากครับ <laughs> ด่าทีมนี้ ต่อยมัน เรียบร้อย โอเค เซลล่าสุดท้ายแล้ว เก็บ ตรับ โอเค ฮิว400,000โอ้ย ไม่ใช่ปัญหาครับ เบจิต้าบอกกูตบแป๊บเดียวก็ลบไปแล้วล้านหนึ่ง เฮ้ยจ๊อบปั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 บคิดที่เข้าไหมคีครับ บอกแล้วหายไปเลยล้านหนึ่ง400,000เกือบเท่าตัวฮะ โอเคครับ เบจิโต้ครับ2 ล้าน มัด เอื้อเอ้ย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 โอ้ยล้านกว่าฮะ ได้อยู่ฮะโกคูยูไอฮะ ถ้าไม่ตายที่ค่อนข้างเสียเวลา แต่คุ้มค่าที่จะดู ไปเอ้ยเอ้ยนี่ โอเคครับเซลโอ้ โอ้เซลหลบได้ แต่ไม่เป็นไรเนี่ยตีโกคูไม่เข้าเลยฮะ แต่ถ้าไม่ตายเข้า ถ้าไม่ตายมันเข้า เออโอ้ย ถ้าไม่ตายมันเข้าเว้ยถ้าไม่ตายมันเข้าเว้ย ถ้าไม่ตายมันเข้าเว้ย มันแทงได้แต่มันแทงถ้าไม่ตายไม่ได้ครับไอโกคูตัวนี้ โอ้โหโดนโคตรหนักอ่ะ โอ้โหหนักเกิน ฟูจิต้าต้องหลบเท่านั้นว่ะ ไม่งั้นโดนหมัดเดียวตายกูว่าแล้ว แม่งเอ้ยมาตายด่านสุดท้ายว้าย คือค่อนข้างโอเคนะ แต่ว่าผมประมาทไปหน่อยว่ะ ประมาทตรงที่ไม่ฮิวครับผมนะ ประมาทไปหน่อย แต่ก็นั่นแหละ <laughs> ไอ้เชี่ยโดนตอกหน้า โอ้โหหน้าแตกเลยทีเดียวฮะ แม่งเอ้ยพูดดิบดีแม่งไป ย้อเยอะมันนิดนึงแม่งสวนกลับมาทีตายเลยว่ะ โอเค งั้นผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงนี้ครับผมนะ ก็คือการมารีวิว EZA Vegeta ซึ่งค่อนข้างดี แล้วก็ คุ้มค่าที่จะทำอ่ะ มันเป็นตัวซับ มัน ซับได้ ตีได้ ซับ ตีแล้วก็ได้หมดฮะ แล้วก็แท้งก็ค่อนข้างได้อยู่ฮะ มันซับดีอ่ะ ออกค่อนข้างดีเลยฮะ ก็โอเค ก็ใครยังไม่รีบไปทำก็สามารถไปทำได้เลยครับผมนะ ก็โอเค ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปได้เลยนะครับผมนะ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม